สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำโปรแกรม AREA นะคะ จะเป็นโปรแกรมการคำนวณหาพื้นที่ค่ะ ค่ะ โดยตัวนี้ที่นำมาค่ะจะเป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ sokkia ค่ะ รุ่น Set 210 ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ปุ่มเมนูนะคะ F1 ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการใช้ลูกศรนะคะ เพื่อเลื่อนลงมาค่ะ ค่ะ แล้วเลื่อนลงมาที่ AREA นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกด Enter ค่ะ ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดที่1นะคะ ที่เราต้องการจะคำนวณหาพื้นที่ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการเล็งกล้องไปที่เป้าปริซึมนะคะ แล้วทำการกด Meet ที่ F4 ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการกด OBS ที่ F4 ค่ะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณเป็นค่าพิกัด NE ออกมาให้เรานะคะ ให้เราทำการกดโอเคที่ F1 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมจุดที่2ค่ะ แล้วทำการกด Meet ที่ F4 ค่ะ ค่ะ แล้วทำการกด OBS ที่ F4 นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดโอเคที่ F1 ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมจุดที่3นะคะ แล้วทำการกด Meet ที่ F4 ค่ะ ค่ะ แล้วทำการกด OBS ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดโอเคค่ะที่ F1 ค่ะ ค่ะ ถ้าเราต้องการจะคำนวณหาพื้นที่ทั้งหมด 3 จุดนะคะ ให้เรานะคะทำการกด Cal ที่ F2 ได้เลยนะคะ ค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาคำนวณหาพื้นที่นะคะ ทั้งหมด 4 จุดค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะเล็งกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมจุดที่ 4 แล้วทำการกด Meet ค่ะ ค่ะ จากนั้นกด OBS นะคะ ค่ะ แล้วทำการกดโอเคค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะให้เรานะคะทำการกด Cal ที่ F2 ค่ะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะจะคำนวณเป็นค่าพื้นที่ออกมาให้เรานะคะ ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ให้เราที่ดูที่ค่า PT นะคะ ค่ะ ค่าพื้นที่ของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ 2.109 ตารางเมตรนะคะ
sokkia Set 210 ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 62,000 บาทค่ะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้องอลูมิเนียมนะคะ แบบนี้นะคะ 1 ตัวค่ะ ค่ะ แบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จนะคะ 1 ชุดค่ะ สินค้าของเรานะคะรับประกันอยู่ที่ 6 เดือนค่ะ สามารถ calibrate ได้ฟรี 1 ครั้งนะคะใน 6 เดือนค่ะ ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจค่ะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ ค่ะ และยังสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ